ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ เก้าสิบห้า ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ตามศักดิ์แล้วพระเจ้าพิมพิสารและพระเจ้าปเสนทิโกลต่างก็เป็นคู่เขยซึ่งกันและกันเนื่องจากพระเจ้าพิมพิสารอภิเษกสมรสกับพระนางโกศลเทวีผู้ซึ่งเป็นพระน้องนางของพระเจ้าปเสนทิโกลพระเจ้าปเสนทิโกลกับพระพี่นางพระนางหนึ่งของพระเจ้าพิมพิสาร ทั้งพระเจ้าปเสนทิโกลยังทรงเคยเสด็จมาขอคหบดีของแคว้นมฆธะไปตั้งหลักแหล่งในแคว้นโกศลตระกูลหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารโปรดให้ธนัญชเศรษฐีผู้เป็นบิดาของนางวิสาขาไปตั้งหลักแหล่งตรงพระประสงค์นอกจากนี้พระเจ้าพิมพิสารยังทรงมีไมตรีอันดี กับพระราชาของแคว้นต่างๆเช่นพระเจ้าปุกุศาสแห่งตักศิลาและพระเจ้าจันทปัตแห่งอุเชนีเป็นต้น พระเจ้าปเสนทิโกลเป็นโอรสของพระเจ้ามหาโกลทรงสำเร็จศิลปวิทยาจากสำนักตักศิลาพร้อมกันกับเจ้ามหาลิลิชวีจากแคว้นวัชชีและเจ้าชายพันธุละ จากแคว้นมละ เมื่อพระองค์เสด็จกลับมายังแคว้นโกศลพระราชบิดาทรงเห็นความปรีชาสามารถของพระโอรสจึงสถาปนาขึ้นเป็นกษัตริย์ให้ปกครองแคว้นโกศลสืบแทน พระองค์ทรงมีความศรัทธาแย่งแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาทรงคุ้นเคยกับพระบรมศาสดาเป็นอย่างยิ่ง ทั้ง ยังมีพระชนมายุเท่ากันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย แต่สาเหตุสำคัญที่ทำให้พระองค์และพระสัมพุทธเจ้าทรงมีความเข้าใจอันดีต่อกัน นั้นต้องเริ่มจากตอนต้นพุทธกาล เมื่อในคราแรกที่พระเจ้าปเสนทิโกลได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขณะที่พระองค์ประทับอยู่ในกรุงสาวัตถีพระองค์ทูลถามต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าในบรรดาคณาจารย์เจ้าลัทธิทั้งหลายที่มีผู้เลื่อมใสเป็นอันมากนั้นยังไม่อาจหาผู้ใดกล้าออกมากล่าวว่าตนเองนั้นได้ตรัสสู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือญาณอันประเสริฐอันเป็นเครื่องตรัสรู้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ส่วนพระองค์ถือเป็นผู้ใหม่ต่อเพศบรรพชิตทั้งพระชนมายุก็ยังน้อย เหตุไฉนจึงกล้ากล่าวคำว่าตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาของพระองค์เอง เมื่อได้สดับแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสตอบโดยตรงแต่พระองค์ทรงยกอุทาหรณ์ว่าบุคคลไม่สมควรดูหมิ่นในสิ่งสี่ประการ คือราชาภิกษุงูและไฟ เนื่องจากว่ายังเห็นว่ายังเยาว์วัยหรือเห็นเป็นแค่เพียงสิ่งเล็กน้อย เพราะทั้งสี่ประการที่กล่าวมานั้น อาจก่อให้เกิดได้ทั้งคุณและโทษแม้กระทั่งอาจถึงแก่ชีวิตได้ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสจบลงแล้วพระเจ้าปเสนทิโกลทรงมีพระทัยเลื่อมใสจึงกราบทูลว่าพระองค์ทรงยกข้าพระองค์ผู้ซึ่งตกไปในอสัทธรรมไว้ในสัทธรรมหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า แบ่งเป็นอย่างคือหนึ่งปริยัติสัทธรรมคือคำสอนที่แสดงถึงหลักสำหรับศึกษาเล่าเรียนทรงจำแนะนำสั่งสอนกันได้แก่พระสูตรคาถาชาติกเป็นต้น สอง ปฏิปัติสัทธรรมคือคำสอนที่แสดงถึงหลักปฏิบัติตามที่ศึกษามาแสดงวิธีปฏิบัติสูงขึ้นไปตามลำดับคือระดับศีลระดับสมาธิระดับปัญญาสามปฏิเวสสัทธรรมคือคำสอนที่แสดงถึงผลที่เกิด จากการปฏิบัติได้แก่มรรคผลและนิพพานซึ่งเรียกว่าโลกุตธรรมเปรียบได้กับบุคคลได้หงายของที่คว่ำทรงเปิดพระศาสนาที่มิจฉาทิฏฐิหรืออความเห็นผิดจากความเป็นจริงหรือผิดจากทำนองคลองธรรมที่ปิดบังเอาไว้ทรงกระทำทางสวรรค์และนิพพานให้เห็นได้ชัดแจ้งแก่ข้าพระองค์เสมือนทรงบอกทางแก่ผู้ที่กำลังหลงทางทรงชุดวงประทีปคือพระธรรมเทศนาที่กำจัดความมืดมิดคือโมหะหรือความหลงความโง่เขลาแก่ข้าพระองค์ที่ไม่เห็นคุณของพระรัตนตรัยหรือแก้วสามประการอันประเสริฐ อันได้แก่หนึ่งพระพุทธ คือ ท่านผู้ตรัสรู้ธรรมด้วยพระองค์เองแล้วสอนประชุมชนให้ประพฤติชอบด้วยกาย วาจาและใจตามพระธรรมวินัยสองพระธรรมคือพระธรรมวินัยอันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสามพระสงฆ์คือหมู่ชนที่ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยข้าพระองค์ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะคือที่พึ่งที่ระลึกที่ยึดเหนี่ยวที่เหนี่ยวรั้งใจ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสกผู้ถึงสรณคมคือการถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่ยึดเหนี่ยว หรือเป็นที่พึ่งพักอันยอดยิ่งจนกว่าชีวิตจะหาไม่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อมีโอกาสก็จะเสด็จไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่เรื่อยๆเนื่องด้วยความเคารพรักและศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใคร่จะสนทนาด้วย มีอยู่คราหนึ่งเมื่อมาเฝ้า ได้เข้าไปหมอบกราบลงแทบพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า